นี่ครับของร้านโดรนไทยกับ โดรนที่ลูกค้าเคยใช้มาจากโดรนไทยตั้งแต่เมื่อก่อนนานมากๆแล้วครับ มีโอกาสวันนี้วันดีก็จะมาเปลี่ยนเป็นเฟรม G18 กำลังรื้อกำลังอะไรเอามาย้ายนะครับ อันนี้ลูกค้าก็มาเป็นเฟรมโดรนไทยเลยครับใช้มานานละอยู่กับทางร้านมา 2-3 ปีแล้วเห็น นี่เดี๋ยวดูสภาพโดยรวมเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกค้าเดี๋ยวจะ ดูเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ไป
กันเลยครับ
พอย้ายพวกระบบไฟอะไรออกปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ครับภายใน ก็จะดูโล่งๆเฟรมนี้เราก็จะเก็บไว้ครับส่วนตัวของพี่นัทเขาได้ turn เป็นตัว G18 เรียบร้อยละ เดี๋ยวไปรอดูอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ เรียบร้อยครับ อัปเดตเพิ่มเติมของเครื่องพี่นัทนะครับ
ตอนนี้เหลือ ติดตั้งไฟท้ายนะไฟหน้า แล้วก็ ไล่สายไฟต่อสายไฟ ก็วางไฟ control
โอเคครับ
แล้วก็ตอนนี้ถังเรียบร้อยแล้วสายปั๊มเรียบร้อยแล้ว รอเดินสายไฟ
อันนี้ของใส่ปั๊มใส่เรียบร้อยแล้วครับเหลือวาง ใส่ไฟก็จัดสายไฟแล้วก็พวกไฟ control อะไรเรียบร้อยก็เดี๋ยวผมอัปเดตเรื่อยๆครับไม่ต้องห่วง ออกมาเป็นลำที่สวยงามแน่นอนไม่ต้องกังวลเลยครับ เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเครื่องของพี่นัทนะครับ นี่วางไฟ control วางระบบไฟเหลือแค่แปะ GPS พึ่งแล้วก็ใส่เฟรมหน้าเฟรมหลังก็พร้อมที่จะ test บินแล้วครับแล้วก็พร้อมที่ให้ลูกค้ามารับเรียบร้อยแล้ว นี่เดี๋ยวพี่เขาจะติดเลย เก็บไฟเก็บรายละเอียดการเก็บไฟเรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่ ฝาครอบมาใส่ปึ้ง ฝานี้ใส่ปึ้งแล้วก็
เนียนยังครับ เนียนยัง
เนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวละ
สุดยอด เดี๋ยวรอ test บินนะครับเดี๋ยวเราเข้ามา test บิน อันนี้คือตอนประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นของพี่นัทนี่พี่นัท นี่ test บินเรียบร้อยครับ ก็ของเรามา test บิน test บินครับส่วนตัวลูกค้ามา test บินเองเลย นี่อาจารย์อาร์มสอนโดยตรงเลยนะครับ คุมเองเลยกับเฟรมโดรนใหม่ G18 ย้ายจากเฟรมโดรนไทยมานะครับ Test ปล่อยน้ำ test อะไรปกติครับ ลูกค้าจะ ย้ายจากเฟรมโดรนไทย ย้ายมาใส่ G18 แล้วก็ติดหัวเจ็ตเพิ่มอีก 2 ตัวเป็นหัวเจ็ต9 ลิตรนะครับนี่ เพิ่มเติมมีแค่นี้ครับ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจ หรือว่าอยากจะย้ายเฟรมทางร้านก็มาเข้ามาทางร้านได้เลยนะครับ ร้านโดรนไทยยินดีต้อนรับครับ หรือว่าจะเข้ามาปรึกษาซื้ออะไร เข้ามาสอบถาม เข้ามาได้เลยครับ ทางร้านเรายินดีต้อนรับนะครับ ก็การ test ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันครับ ร้านโดรนไทยกัปตัน ขอบคุณครับ